ผมจะพาคุณไปรู้จักกับเครื่องพิมพ์ ยู วี รุ่นใหม่ล่าสุด Direct Jet ยู วี ห้า เป็นนวัตกรรมแบบ ทู in วัน เป็นเครื่องพิมพ์ตรงลงบนวัสดุแบบ Direct Print และเป็นระบบ ดี ที เอฟ ยู วี พิมพ์ผ่านฟิล์มและนำไปรีดลงบนวัสดุที่คุณต้องการ ในครั้งนี้เราได้ใช้หัวพิมพ์ เอ็กซ์ พี หกร้อย หรือหัวพิมพ์ ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด แบบที่เรารู้จักกัน เป็นหัวพิมพ์คุณภาพสูง และยังสามารถพิมพ์ได้รวดเร็วกว่ารุ่นเก่าถึง สอง เท่า Direct Jet ยู วี ตัวนี้สามารถพิมพ์ลงบนวัสดุได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์ลงบนแผ่นไม้ พลาสติกหลากหลายชนิด โลหะ กระจก แก้ว กระเบื้อง หรือวัสดุอื่นๆอีกมากมาย เหมาะสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ต้องการสร้างแบรนด์เป็นของตัวเอง โรงเรียนสถาบันการศึกษา ครีเอทีฟ และงานสร้างสรรค์ทุกชนิด หรือลายผลิตขนาดเล็กที่ต้องการมีตราสินค้าเป็นของตัวเอง วิธีการทำก็ไม่ยากนะครับ แค่ออกแบบจากในคอมพิวเตอร์ และใส่ชิ้นงานลงไป จากนั้นเครื่องจะตรวจสอบวัดความสูงให้โดยอัตโนมัติ และทำการสั่งพิมพ์ ชิ้นงานออกมาตามที่เราต้องการ งานพิมพ์มีความคมชัด และสวยงามระดับ Full เอช ดี เราใช้หมึกพิมพ์แบบ แอล อี ดี ยู วี เมื่อพิมพ์ชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว พาดผ่านด้วยแสง ยู วี ความยาวขึ้น สามร้อยเก้าสิบห้า นาโนเมตร ชิ้นงานจะแห้งในทันที และให้สีสันสวยงามและสดใสมากๆครับ เมื่อเราเอามือลูบที่ตัวชิ้นงานที่พิมพ์ออกมาแล้วนะครับ เราจะพบว่ามี texture และนูนออกมาแบบ สาม มิติเลยทีเดียว Direct Jet ยู วี ห้า ยังมาพร้อมกับระบบตรวจเช็คความสูงอัตโนมัติ เช่นคุณเอาชิ้นงานใส่ลงไป มันจะตรวจสอบความสูงให้คุณ และปรับให้ได้ความสูงห่างจากหัวพิมพ์แบบเหมาะสม งานจึงออกมาคมชัดสวยงาม หมึกพิมพ์ในรุ่นใหม่นี้ถูกบรรจุอยู่ในถุงฟอยล์อลูมิเนียม เพื่อป้องกันไม่ให้โดนอากาศ หลีกเลี่ยงปัญหาหมึกเหนียว ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของหัวพิมพ์อุดตัน สั่งงานผ่านสาย ยู เอส บี หรือสั่งงานแบบ Wi-Fi ไร้สายก็ได้ เครื่องพิมพ์ Direct Jet ยู วี เป็นเครื่องพิมพ์คุณภาพสูงที่เราภูมิใจนำเสนอ และอยากจะบอกว่ามีราคาที่คุณจับต้องได้ถูกกว่าเครื่องต่างประเทศหลายเท่าตัวนะครับ สุดท้ายนี้หากเพื่อนๆอยากนำชิ้นงานมาลอง หรือมาชมการสาธิตโดยไม่มีค่าใช้จ่าย เรายินดีมากๆที่จะให้บริการคุณนะครับ